เปิดเลยครับกันข้ามมาลูกไปอ่ะ
นั่นละนั่นละ
อ่ะอมพุทธะเนื้อผมหมด
สูนามาอีบรูนาตัง ลายโอยซาสูมา
เอาขอเสียงตบมือเป็นจังหวะพี่น้องเออ
เอ้ย สู นามาอียง ต่างเมืองลาโอยซาสูมา ยามหน้าบังโอยยงหน้าพร ที่ตามกเมืองหมอเดย สีนากีโอยยง ไกรถนาตาโบกเมืองอี กลางนาก่อนนา มากลางตกโย สินลบลอยงเอ้ยกลางนาโกนนาเมือ โอ้ยโจ
ทางอาจารย์มันใส่ผลอุปถัมภ์มาแล้วจำนวนสี่แสนกีบเนาะ
ยอน มวยโล ยุงจีเลือกก็เลือกหน้ามน แดงกลางปรอบหรือลางเอ้ย
มาแล้วพี่น้องมาตื้มอีกแล้วนะเออทาง
จี เลือกก็
แขกเชิญเพิ่นมาแต่เมืองเพิ่นก็มาอุปถัมภ์คำสู้เนาะ
เลือ ก โอ้ยมอนแต่งเตพร้อมมา
เป็นจำนวนเงินนี่โอ้โหนับประทัวนะพี่น้อง
จิมหน้าปราดโอ้ยซาจิมยง ลา สาเมนจิมมา เอ้ยจิมนาปราดจิมยง จิมมาก่อนจะขึ้นเดเลว